วันหยุดก็มาหมายอีกแล้วครับ <laughs> มาหมาย วันนี้ไม่ถ่ายเส้นทางครับ หมายคุ้นๆมาซ้ำหมายบ้านยางเนียมครับผม มาซ้ำหมายบ้านยางเนียม น้ำกำลังลด หมายบ้านยางเนียมครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาดูหมายบ้านยางเนียมอีกเหมือนเดิม มาซ้ำว่าปลามันจะเหลืออยู่ไหมครับ เดี๋ยวดูกันโอ้พี่เนาะเดี๋ยวดูกันยาวๆครับ อันนี้บึงนาเลียง อันนี้บ้านยางเนียม อันนี้บ้านนาชินโอ้โหอันนี้บ้านนาชินวลครับ อันนี้บึงนาเลียง อันนี้บ้านยางเนียม เอายาวๆครับผม โอ้วันนี้ อากาศขมุกขมัว มีลมครับผม วันนี้มีลม <coughs> โอ้น้ำเริ่มแห้งลงเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้ตอผุดครับ ไม้ก็ค่อนข้างเยอะ ปลาก็ไปทั่วที่ทั่วแดน นะตาข่ายก็หลาย <laughs> ตอนนี้บ่าย สองโมง ตาข่ายก็เริ่มออกมาหา ดักปลาครับผม มีแล้วหนึ่งลำหมุน ลอยลงแรงลงแรงอยู่ ยาวๆครับผม โดนแล้วครับโดนหนึ่งโดนหนึ่งโอ้ ประเดิมตัวแรก ตัวที่สอง โดนแล้วครับโดนแล้ว ก็ สงสัยไม้แตกปลามันห่างตัว โอ้ไซโอเคอยู่โอ้ โอ้โห บละเอียบเลยครับไซนี้ โดนอีกหนึ่งโดนอีกหนึ่ง โอ้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลย อืม โดนจนได้ ไซส์โอเคอยู่เจมเจม ฝูงนี้นะครับแต่ว่าฝูงไม่ใหญ่ฝูงน้อยๆ โดนแล้วครับโดนแล้ว ปิดเบรกก่อน มาแล้ว โอ้ แต่ละตัวแต่ละตัวโอเคเลยไซส์ ไม่ยอมขึ้นเลยครับโอ้โห โอ้โห เอา เอาเอา เอาได้ไปได้สำเร็จเอาเอาเอา ปล่อยเบรกหวานๆหน่อย เต็มปาก แต่ละตัวแต่ละตัว ฝ่ามือเลยครับนี่ เอาฝ่ามือเลยวะ ปิดเบรกแน่นๆก็ยังออกอยู่ โดนอีกแล้วครับโอ้ เบรกมันไม่อยู่วะนี่ โอ้ อะไรวะนี่ เบรกมันไม่อยู่ ขนาดว่าแน่นแล้วยังไม่อยู่อยู่ เนี่ย เห็นปะ เจอฝูงนี่ ขันนั้นติด นี่ นึกว่าจะไม่โดน ใช้งามๆอยู่ ปิดเบรกอัดเลย อ้าว เออ ก็จะโดน โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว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  <laughs> ช่วยเป้าอยู่ดิ ไปโดนดังมัน ค่ำแล้วครับ เขื่อนลำปาว <laughs> ตอนนี้มีเรืออยู่หนึ่ง สองตรงโน้นสามสี่ มีสี่ มีเรืออยู่สี่ลำ เขามาใส่ด่างครับ ปลา สำหรับวันนี้ก็ คงจะเป็น อืม ปิด ปิดไม้บ้านยางเนียมครับ ปิดเพราะว่าตาข่ายมันเยอะ ผมว่าน้ำมันลด น้ำมันลด พอน้ำมันลดลงเนี่ย การเข้าถึงไม้นะก็ง่ายขึ้น ตาข่ายก็เยอะขึ้นครับ วันนี้ก็มาซ้ำไม้ บ้านยางเนียม ใส่ละปลา เนี่ยแกะบ่ได้อีกแล้ว <laughs> ไม้ ไม้แตกครับ ตีปลากายนี่เพราะว่าใครมีใครมีสูตรปลากายบอกหน่อยนะกับจะตีปลากายเนี่ยปลากายขึ้นดีมากเลย แต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆครับอันนี้โอ้ย มันสองกิโลนี่แหละ ตัวใหญ่ๆเลยครับมีแต่ตัวเบ้ๆเลย ไซส์ใช้ได้ เดี๋ยวค่อยพบกันตอนชั่งครับผม ก็ ไม้นี่แตกแล้วครับ เขาไล่ปลานะบ้านเฮาเอิญ ก็ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักครับผม โอ้ขับมาเนี่ย ไม้ดีอยู่แต่ว่าเขาไล่ บ้านเอิญเขาเอิ้นไล่ปลานะจากภาษาไทยเอิ้นว่าอย่างวะ <laughs> หนึ่ง เอาหมักซุ่งเล้งไล่ครับ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักครับผม พอสองกิโลบ่เนาะ แต่ว่าปลามีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับ อืม อ้าวสามกิโลอยู่ครับ สามจุดสองสามห้านี่สามกิโลอยู่โอ้ยไม่เหี่ยวไม่เหี่ยว ครับ สำหรับหมายบ้านยางเนียมก็คงจะ จะ หมดแค่นี้ครับมันแตกแล้ว <laughs> ที่แรกผมว่าเขาจะมา ใส่ด่างซื่อเนาะนู่นครับเขามาไล่ปลาเอาตะข่ายล้อมล้อมล้อมแล้วก็เอา กระดิ่งไปสั่นข้างล่างเพื่อให้ปลามันออกจาก ตอครับเนาะ ก็โอเคครับ หมายบ้านยางเนียมปีหน้าค่อยพบกัน นะครับสวัสดีเดี๋ยวก็รอชม คลิปต่อไปน่าจะเป็นทริปปลาสวายครับผม สวัสดี